ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับ ทุกท่านช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ
สวัสดีครับทุกคนครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของ เบสลี่ Family เลยครับกับปี สองพันยี่สิบห้า เลยครับกับการอัปเดตข่าวสารของตลาดไทยลีกหรือแม้แต่ข่าวสารของฟุตบอลทีมชาติไทยเลยครับกับประจำวันที่ สาม เดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบห้า ในช่วงที่ สอง ก่อนอื่นเลยครับต้องขอความร่วมมือทุกท่านกันหน่อยเลยครับใครที่ชื่นชอบช่วยกันกดไลค์และกด subscribe กับมุ่งสู่ สองหมื่น sub ไปด้วยกันกันหน่อยเลยครับเรามาเริ่มต้นกันที่ประเด็นตลาดซื้อขายฟุตบอลของทางด้านไทยลีกเลยครับอย่างทางฝั่งของราชันโคขาวลำพูน วอริเออร์เป็นคนแรกเลยเลยครับได้ประกาศเปิดตัวทางฝั่งของเจ้าแท็กสุริยาสิงห์มุ้ยเลยครับเบ็กซ้ายดีกรีแชมป์ไทยลีกจากสโมสรสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดเข้าไปร่วมทีมลุยศึกไทยลีกประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่เลยครับโดยซึ่งสลับทางฝั่งของทางด้านสุริยาสิงห์มุ้ยนั้นครับแข้งวัย ยี่สิบเก้า ปีครับคือนักเตะที่เติบโตมาจากอะคาเดมี่ของสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดก่อนจะย้ายเข้าไปอยู่กับสโมสรนครนายก เอฟ ซี โปลิศเทโร เอฟ ซี และกลับมาอยู่กับสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดอีกครั้งหลังจากนั้นครับเจ้าตัวก็ได้เดินทางเข้าสู่ดินแดนล้านนากับสโมสรสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดครับตั้งแต่ปี สองพันสิบหก จนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ ในช่วงแรกๆตลอดระยะเวลา แปด ปีฤดูกาลด้วยกันเลยครับโดยซึ่งสลับทางฝั่งของทางด้านสุริยาสิงห์มุยนานครับก็ลงเล่นให้กับสิงห์เชียงรายเลยครับทั้งหมด สองร้อยยี่สิบสี่ นัดทำไปได้ หก ประตูกับอีก ยี่สิบสอง แอสซิสต์คว้าแชมป์รีโวคัพหนึ่งสมัยช้างเอฟเอคัพสองสมัยได้กินไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพสองสมัยและรีโวไทยแลนด์หนึ่งสมัยเลยครับก่อนที่จะตัดสินใจครับย้ายเข้ามาซบสโมสรลำพูน วอริเออร์ลุยศึกฟุตบอลรีโวไทยลีกประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ในช่วงเลกที่สองนี้เองเลยครับข่าวสารต่อไปครับถือว่าเป็นข่าวสารที่ข่าวดีของแฟนบอลการท่าเรือ เอฟ ซี เลยก็ว่าได้ครับอย่างทางฝั่งของสิงห์เจ้าท่าได้บรรลุข้อตกลงกับเบ็คขวาตัวเก่งดีกรีทีมชาติอินโดนีเซียให้อยู่ช่วยทีมต่อไปในฤดูกาลหน้าเลยครับโดยซึ่งสำหรับการท่าเรือ เอฟ ซี นั้นครับทีมในศึกไทยลีกครับได้ประกาศขยายสัญญากับทางฝั่งของอัสนาวีมังกุรารามครับออกไปอีก สี่ ปีเป็นเชียบเลยครับโดยสำหรับทางฝั่งของอัสนาวีนั้นครับไปขวายกว่า ยี่สิบห้า ปีครับจะอยู่ช่วยทัพการท่าเรือ เอฟ ซี ไปอีก สี่ ปีจนจบฤดูกาล สองพันยี่สิบแปด และก็ได้เซ็นสัญญาครั้งนี้ครับก็ถือว่าเป็นการเซ็นสัญญากับนักเตะต่างชาติที่ยาวนานที่สุดในไทยลีกอีกด้วยเลยครับโดยซึ่งสำหรับการท่าเรือ เอฟ ซี นั้นครับก็จะกลับมาลงสนามอีกครั้งครับในศึกไทยลีกโดยที่จะเปิดแพทสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของสโมสรลำพูน วอริเออร์ในวันพุธที่ แปด มกราคมนี้ครับในเวลา หนึ่งทุ่มตรงด้วยกันเลยครับประเด็นข่าวสารที่สามครับไปต่อที่ทางฝั่งของตลาดซื้อขายฟุตบอลของทางด้านไทยลีกสองกันหน่อยครับอย่างทางฝั่งของทัพมหาสารคาม เอสบีที เอฟ ซี เลยครับเสริมโหดเลยเลยครับได้ประกาศคว้าตัวทางฝั่งของณัฐวุฒิสมบัติโยธาและทางฝั่งของชิตชนก ไชยเสนสุรินทร์เลยครับเข้าไปร่วมทีมอย่างเป็นทางการเพื่อเตรียมความพร้อมลุยศึกเมืองไทยลีกประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ในช่วงเลกที่สองนี้แหละครับโดยเราไปเริ่มต้นที่คนแรกกันก่อนครับอย่างทางฝั่งของเจ้าเบนซ์ณัฐวุฒิสมบัติโยธาเลยครับองเครื่องมากประสบการณ์วัย ยี่สิบแปด ปีเคยเล่นให้กับหลายสโมสรเลยครับทั้งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสุรินทร์ซิตี้ราชนาวีราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี เชียงใหม่ เอฟ ซี การท่าเรือ เอฟ ซี ตราด เอฟ ซี ก่อนที่ฤดูกาลปัจจุบันครับจะกลับมาค้าแข่งกับการท่าเรือ เอฟ ซี ครั้งในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ แหละครับโดยรายที่สองครับก็คือทางฝั่งของทางด้านชิตชนก ไชยเสนสุรินทรเลยครับในรุ่นวัย สามสิบ ปีครับเคยผ่านการลงเล่นกับหลายสโมสรในประเทศไทยเช่นกันทั้งทางฝั่งของบุรีรัมย์เมืองทอง บี อี ซี ที โลศาสนะปตทระยองสุพรรณบุรี เอฟ ซี นครราชสีมา เอฟ ซี บี จี ปทุม และเชียงใหม่ เอฟ ซี ครับโดยซึ่งสโมสรล่าสุดที่ลงเล่นในกับเชียงรายยูไนเต็ดในช่วงเลกที่หนึ่งที่ผ่านมานั่นเองนะครับจากนั้นครับเราขอไปต่อที่ประเด็นของทางด้านทีมชาติไทยรวดเดียวกันหน่อยครับในขณะที่หลังจบเกมดังกล่าวครับที่บุกไปแพ้ต่อเวียดนามสองประตูต่อหนึ่งเลยครับทางฝั่งของอิชิออกมาเปิดใจเลยครับถึงทีมชาติไทยเลยครับที่ได้บุกไปแพ้เวียดนามและออกมาเปิดเผยความแตกต่างชัดเจนเมื่อดาวทองครับมีทางฝั่งของทางด้านเหงียนซอนเซือนได้ยิงตัวเก่งพร้อมกับเปิดเผยถึงผู้ตัดสินอีกด้วยเลยครับโดยซึ่งทางฝั่งของทางด้านอิชินั้นครับก็ได้ออกมาเปิดใจหลังจบเกมดังกล่าวกับผู้สื่อข่าวหลังห้องแต่งตัวเลยครับว่าทุกคนรู้ดีเลยครับว่าทางฝั่งของเหงียนซอนเซือนนั้นครับเป็นนักเตะที่มีความสามารถเฉพาะตัวสูงเราเสียจังหวะให้เขายิงประตูสถานการณ์การบุกไปแพ้ฟิลิปปินส์กับบุกมาแพ้เวียดนามมีความแตกต่างกันก็คือเกมนี้ครับเราโดนนำสองประตูและตีไข่แตกได้แต่ในเกมนั้นครับเราโดนนำไปก่อนและตีเสมอได้และมาโดนยิงประตูอีกสถานการณ์ครับมันเลยมีความแตกต่างกันเรื่องการตัดสินของผู้ตัดสินผมไม่สามารถเปลี่ยนแปลงกันได้ต้องเคารพการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินสำหรับเวียดนามการมีกับการไม่มีทางฝั่งของเหงียนซอนเซือนถือว่าแตกต่างกันผมไม่ได้มองเลยครับเรื่องสถิติอะไรเลยครับทุกอย่างมีการเปลี่ยนและมีการเปลี่ยนแปลงเขาก็มีการเปลี่ยนแปลงไม่สำคัญเลยเลยครับว่าเราจะแพ้ครั้งแรกในรอบกี่ปีก็ตามนะครับโดยซึ่งสำหรับโปรแกรมของทางด้านทีมชาติไทยต้องย้ำกันอีกครั้งเลยครับไปเชียร์ให้กระหึ่มราชมังเลยครับจะทำศึกชิงแชมป์ สองพันยี่สิบสี่ รอบชิงชนะเลิศนัดสุดท้ายแล้วเลยครับที่จะพบกับทีมชาติเวียดนามณสนามราชมังเลยครับในวันที่ ห้า มกราคมนี้ครับในเวลา สองทุ่มด้วยกันเลยครับจากนั้นครับเราขอไปต่อที่ทางฝั่งของเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญากันหน่อยครับ comeback กลับมาสู่ทีมชาติอีกครั้งเลยครับเมื่อหลังจบเกมครับทางฝั่งของเอกนิษฐ์ปัญญาครับออกมาตั้งเป้าหมายว่าจะกลับไปคว้าแชมป์ในบ้านให้ได้หลังบุกไปแพ้เวียดนามในศึกอาเซียนคัพนั่นเองเลยครับโดยซึ่งทางฝั่งของเอกนิษฐ์ปัญญานั้นครับได้เปิดเผยอีกเลยครับว่าดีใจเลยครับที่ผมได้กลับมาเล่นทีมชาติวันนี้เราได้ผลการแข่งขันที่ไม่ดีแต่เรายังเหลืออีกหนึ่งแมตช์ในบ้านของเราเราจะพยายามทำเต็มที่เพื่อที่จะคว้าแชมป์ไปได้เวียดนามเป็นทีมที่ดีอยู่แล้วครับเรามาเล่นในบ้านของเขาเราพยายามทำประตูให้ได้ไววันนี้ทีมของเรายังติดติดขัดขัดต้องพยายามแก้ไขข้อผิดพลาดของเราและกลับมาเล่นในบ้านเพื่อคว้าแชมป์แน่นอนเลยครับแม้ว่าวันนี้ครับเราบุกมาแพ้เวียดนาม สองหนึ่ง แต่ผมคิดเลยครับว่าเราจะสามารถจับชัยชนะในบ้านและคว้าแชมป์มาครอบครองได้สภาพร่างกายดีขึ้นและไม่เจ็บแล้วแหละครับส่วนขณะที่อีกหนึ่งคนครับแฟนบอลชาวไทยต้องอวยพรอวยชัยให้เจ้าตัวกันหน่อยเลยครับถือว่าให้อภัยกันได้เลยครับอย่างทางฝั่งของเจ้าเป็ดเฉลิมศักดิ์ อักขีเลยครับกองกลางของทีมชาติไทยออกมาโพสต์ขอโทษผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวเลยครับหลังบุกไปแพ้เวียดนามสองประตูต่อหนึ่งอีกด้วยเลยครับโดยซึ่งสำหรับล่าสุดเลยครับทางฝั่งของเจ้าเป็ดเฉลิมศักดิ์ อักขีนั้นครับก็ได้ออกมา เปิดเผยผ่านโพสต์ของทางด้าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวเลยครับว่าผมขอโทษนะครับผมเสียใจสิ่งที่ผมผิดพลาดลูกที่สองเพื่อนร่วมทีมต้องมาเหนื่อยผมขอโทษนะครับทีมชาติไทยเลยครับส่วนข่าวสารปิดท้ายของวันนี้ครับขอปิดท้ายที่สถิติกันหน่อยครับมีการเปิดสถิติสามนักเตะทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับที่วิ่งเยอะที่สุดในเกมที่บุกไปพ่ายต่อทีมชาติเวียดนามสองประตูต่อหนึ่งในศึกชิงแชมป์อาเซียนสองพันยี่สิบสี่รอบชิงชนะเลิศนัดแรกนะครับโดยซึ่งทั้งนี้ครับสามอันดับแรกของแข้งช้างศึกครับที่มีสถิติวิ่งเยอะที่สุดในเกมรอบรองขอไปครับในรอบชิงชนะเลิศก่อนอันดับที่หนึ่งครับเป็นทางฝั่งของเบนจามินเดวิดในกองกลางลงเล่นเต็มเลยเลยครับเก้าสิบนาทีวิ่งไปทั้งหมด สิบเอ็ดจุดสอง กิโลเมตรอันดับที่สองครับอย่างทางฝั่งของพาติกุตาซานเลยครับกองหน้าลงเล่นครบเก้าสิบนาทีวิ่งไปทั้งสิ้น สิบ จุดกิโลเมตรและอันดับที่สามครับอย่างทางฝั่งของสุพนันบุรีรัตน์เลยครับเป็นเบคขวาเลยครับลงเล่นไปเก้าสิบนาทีเช่นกันครับวิ่งไปทั้งหมด เก้าจุดหก กิโลเมตรด้วยกันเลยครับ
เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ